กดนวดกล้ามเนื้อด้วยตัวเองทำยังไงได้บ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแพรนะคะ ในรายการสาระ ห้า นาที วันนี้แพรจะมีเทคนิคการกดนวดกล้ามเนื้อด้วยตัวเองนะคะ มาฝากเพื่อนๆ แนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ตัว roller จะมีหลายแบบมากเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีแนะนำสามตัว ก็คือเป็นตัว roller ที่เป็น roller แท่งขนาดใหญ่นะคะอันนี้จะไว้ใช้กับกล้ามเนื้อมัดใหญ่พวกกล้ามเนื้อขานะคะแล้วก็ roller แท่งขนาดเล็ก ลูกบอล อันนี้จะเป็นลูกบอลขนาด ห้า นิ้วนะคะ เพื่อแบบเพิ่มพื้นที่ผิวในการกดนะคะ มันก็จะช่วยทำให้ลงได้ลึกขึ้น กดได้ลึกขึ้นนะคะ กับอีกตัวนึงเป็นบอลขนาดเล็ก เช่นแบบพวกลูกเทนนิสหรือลูกกอล์ฟก็ได้นะคะ วิธีการเลือก roller นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความแข็งหรือความนิ่มประมาณไหนที่เพื่อนๆสามารถทนรับความเจ็บได้นะคะ ประโยชน์ของ roller ดียังไงบางทีการยืดเหยียดในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ พอยืดไปมากๆเข้า หลายๆครั้งในคนที่เล่นโยคะหรือว่าคนที่มีความยืดหยุ่นสูงๆเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้รู้สึกว่ายืดไม่โดน ยืดไม่ถึง แต่ว่า ในตัวกล้ามเนื้อที่มันถูกยืดไปแล้วมันยืดไม่ออกเนี่ยค่ะ มันมี trigger point มีปมกล้ามเนื้อที่มันเกร็งขึ้นมาอยู่ การนวดด้วยตัวเองหรือว่าการไปนวดเนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยทำให้ตัว trigger point ตัวกล้ามเนื้อที่มันเกร็งอยู่อะค่ะ คลายออกได้รู้สึก relax มากขึ้นท่าแรกนะคะ ก็ให้ลูกกลิ้งอยู่ในลักษณะเป็นแนวนอนอย่างนี้นะ แล้วก็ แทงลงไปให้ต้นขาวางบน roller นะคะ แล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงไปค่ะ กลิ้งหาจุดเจ็บหาจุดที่รู้สึกว่าตึงๆเจ็บๆ เอาความเจ็บที่ทนได้นะคะ สักประมาณ หกถึงเจ็ด จากสิบ ไม่เอาเจ็บจนกั้นหายใจนะคะ แล้วก็พอเจอจุดเจ็บปุ๊บค้างไว้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที แล้วก็ค่อยๆไล่ไปจุดอื่นนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันเจ็บมากเกินไป ยันตัวขึ้นนิดนึง มันก็จะผ่อนน้ำหนักได้นะคะ มัดหนึ่งอาจจะใช้เวลาสักประมาณ สามถึงห้า นาทีก็ได้นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อขาด้านข้างหรือว่า ไอ ที บี นะคะใช้แผง กดลงไป นี้ แล้วก็ ค่อยๆหาจุดเจ็บเหมือนกันค่ะ ไล่ไปตามแนวเส้นด้านข้างเลยค่ะ อันนี้ตรงขาอีกด้านหนึ่งนะคะ มันจะเป็นลักษณะของการ support ประคอง เอาที่ถนัด ถ้ามาด้านหน้ามันก็จะกดความได้ง่ายขึ้น มันก็จะทิ้งน้ำหนักได้เยอะขึ้น ด้านหลังก็จะทิ้งน้ำหนักไปด้านหลังได้มากขึ้นก้นบ้างนะคะ ให้วางโลไว้ในแนวตั้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็นั่งทับลงไปหาจุดเจ็บ ทิ้งน้ำหนักลงอาจจะเอนตัวไปด้านหลังได้ค่ะ รู้สึกว่า roller ลูกกลิ้งแล้วมันไม่ค่อยถึง อาจจะเปลี่ยนมาใช้เป็นลูกบอลหรือว่าลูกเทนนิสก็ได้นะคะ แต่เวลากดตรงนี้ต้องระวังเรื่องของอาการชาค่ะ ถ้ารู้สึกว่ากดไปแล้วมันมีอาการชามากขึ้น ชาลงขา ให้หยุดทันทีนะคะ เพราะว่าอาจจะไปกดโดนเส้นประสาทได้นะคะ มาเป็นกล้ามเนื้อ hamstring นะคะ roller วางไว้ใต้ขาอย่างนี้ แล้วก็กดทิ้งน้ำหนักโน้มตัวมาด้านหน้าค่ะ ทิ้งน้ำหนักลงมาที่ roll กล้ามเนื้อ hamstring จะค่อนข้างหนากว่ามัดอื่นๆค่ะ เพราะงั้นบางทีถ้าเพื่อนๆคนไหน roll ด้วยลูกกลิ้งแล้วมันรู้สึกว่าไม่ค่อยถึง อาจจะแนะนำเป็นลูกบอลที่มันมีขนาดแบบพื้นที่กว้าง มันจะค่อนข้างกดได้ลึกขึ้นค่ะ ต่อมาเป็นกล้ามเนื้อหน้าแข้งบริเวณสันแข้งด้านหน้าก่อนนะคะ จะใช้เป็นตัวโลตัวนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นลูกบอลก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัด ทิ้งน้ำหนักลงไปค่ะ กดกดเอาแข้งลงเนาะ ถ้าเรากดลงไปตรงๆไปที่เป็นกึ่งกลางอะค่ะ มันจะเป็นกระดูก ให้เพื่อนๆบิดปลายขาเข้ามาด้านในนะคะ แล้วก็ ค่อยๆไล่ไป มันจะเจอกล้ามเนื้อค่ะ ตั้งแต่ตรงบริเวณนี้ถึงบริเวณนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นสันแข้งที่ออกมาด้านนอกอีกนิดนึง อันนี้จะค่อนข้างกดยากนิดนึงค่ะ ทำท่าคล้ายๆกันค่ะ แต่เมื่อกี้เราลงไปตรงกลางใช่ไหมคะ อันนี้เราจะบิดออกมาเยอะมากขึ้นค่ะ แล้วก็ค่อยๆไล่กดไป คล้ายๆพีเจียน วาง roller ให้มันตั้งฉาก กับขานิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ ต่อมาเป็นกล้ามเนื้อน่องนะคะ roller ที่มันมีลักษณะเล็กลงมาเรียวลงมาหน่อยนะคะ เพื่อให้มันเข้าถึงน่องได้นะคะ เอา roller ค่ะวาง ทับลงไปที่น่องเลย แล้วก็ใช้น้ำหนักตัวนะคะ กดลงไปที่น่องตรงๆเลย ไล่ไปได้ตั้งแต่ใต้ข้อพับจนถึงเอ็นร้อยหวายเลยค่ะ กล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามเนื้อน่อง แต่ว่ามันเป็นกล้ามเนื้อมัดลึกที่อยู่ด้านในตรงขอบกระดูกตรงนี้นะคะ ใช้ตัวเนี้ยกดไม่ค่อยถึง บางทีเราอาจจะต้องใช้นิ้วมือหรือว่าสันมือค่ะ ช่วยในการกด ลักษณะของการลงแรงนะคะ วางเท้าวางขาให้อยู่ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้สันมือกดไปตรงบริเวณข้างๆกระดูกนะคะ มันจะรู้สึกตื้อๆ ร้าวๆหน่อย ปกติหลังจากที่กดนวดด้วยตัวเองอะค่ะ มันควรจะต้องรู้สึกสบายขึ้น รู้สึกว่ากล้ามเนื้อ relax มากขึ้น แต่ถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันระบมมากขึ้น ปวดมากขึ้น อาจจะเกิดจากการที่เรากดแรงเกินไป หรือว่าเผลอไปขยี้ หรือว่าอาจจะกดไม่ถึง กดไม่โดน แล้วมันไปทำให้ตัว trigger point อะค่ะ เกิด active ขึ้นมา แล้วทำให้ปวดมากขึ้นได้ อันนี้อาจจะต้องปรึกษาแพทย์นะคะ แต่โดยเบื้องต้นให้เพื่อนๆใช้การประคบเย็น มันจะช่วยลดอาการระบมได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บ หรือว่าอยากปรึกษาคุณหมอหรือนักกายภาพบำบัดนะคะ สามารถปรึกษาได้ผ่านทางเพจ May Clinic คลินิกนักวิ่งโดยหมอเมย์นะคะ หรือว่าฝากติดตาม YouTube นะคะ รายการสาระ ห้า นาทีผ่าน May Clinic Channel ด้วยนะคะ วันนี้แพรขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ